ฝนตกวันนี้ ไม่ได้ออกไปไหนเลยกะจะไปวิ่ง โอ้โหโคตรเซ็งชะมัด เซ็งเซ็งแค่ฝนตกไม่พอยังมาเซ็งที่เชลซี ถึงแม้ว่าจะชนะไบรตัน แต่ว่ายังคืนฟอร์มเก่งไม่ได้ เออครึ่งแรกก็เกือบโดนตั้งหลายรอบ ผมไม่อยากจะบ่นในช่องนี้เท่าไหร่นะเออแต่วันนี้ก็ไม่ใช่เกมของเชลซีแล้วกันขอมาพูดถึง ลิเวอร์พูลกันบ้างดีกว่าโอ้โหเออลิเวอร์พูลตอนนี้ไอ้เชี่ยแซวเขาไม่ได้นะ มึงแซวเขาไม่ได้นะลิเวอร์พูลตอนนี้ไอ้เหี้ยฟอร์มโคตรโหดตบเลสเตอร์มา สามหนึ่ง อ่ะ โมฮัมเหม็ดซาร่าโซบอสไลแม็กอลิสเตอร์ นูนเยสดีอาร์ตฟอร์มระดับ top top ทั้งนั้นอ่ะถ้าเทียบกันระหว่าง เชลซีกับลิเวอร์พูลตอนนี้อ่ะฟ้ากับเหวเลยนะเว้ยเออฟอร์มโคตรแบบซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ อะไรวะระดับท็อปนั่นแน่แอบเล่นมุกไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นโอเควันนี้นะลิเวอร์พูลจะจะไปเจอกับทางด้านของ โอ้โหทีมนี้ก็มาแรงอ่ะสเปอร์อ่ะ ในยุคของอันเต้พอสเตโกคูเนี่ยผมบอกเลยนะว่าตอนนี้ กำลังใจของนักเตะสเปอร์แต่ละคนแม่งอย่างมา แม่งอย่างมาจริง การเล่นที่แบบบิวอัพแบ็คทั้งสองฝั่งอ่ะคือมันมันมันไม่เคยมีทีมไหนเล่นนะตอนนี้นะแล้วเป็นสเปอร์ทีมแรกที่เล่น ไอ้เชี่ย ไม่ว่าจะเป็นมาตาซาเจมส์แมดิสันเนี่ยคืนฟอร์มถึงแม้ว่าเลสเตอร์จะตกชั้นไปแต่ว่าสเปอร์เนี่ยไปดึงมา บิซูมาซอนฮึงมิน ริชาริซอน โอ้โหทั้งคู่อ่ะและซอนฮึงมินนัดที่แล้ว เหมาไปสองประตู ถ้าจำผิดขออภัยนะเออไม่รู้ว่าเป็นนัดที่แล้วหรือเปล่า ซึ่งทั้งสองทีมนี้นะครับ จะมาเจอกันในวันเสาร์นี้ ซึ่งน่าจะเป็นเกมที่ดุเดือดเมามันและน่าจะสู้กันด้วยแท็กติกแท็กติกแท็กติกไปแท็กติกซะแล้ว เออ <laughs> มึนๆนะ จะสู้ด้วยด้วยแท็กติกของเจนคอปสู้กับทางด้านของอันเก้พอสเตโกคู ซึ่งระหว่างทั้งสองทีมเนี้ย ย้อนกลับไปในฤดูกาลที่แล้วนะ เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลชนะสเปอร์ไปสองนัดติดและสเปอร์ไม่เคยชนะลิเวอร์พูลเลย สำหรับฤดูกาลที่แล้วแต่มาในฤดูกาลนี้นะฮะ ไอ้เหี้ยกูบอกเลยนะ ฟ้ากับเหวว่ะไม่ใช่ฟ้ากับเหวหรอกฟ้ากับฟ้าแล้วกันถ้าฟ้ากับเหวต้องเชลซีกับลิเวอร์พูลไม่งั้นก็เชลซีกับสเปอร์ ไม่ใช่เชลซีเป็นฟ้านะเชลซีเป็นเหวเออกลับมาเข้าสู่เกมนี้ดีกว่า เล่นมุกไปเยอะแล้ววันนี้เออ สเปอร์ ฟอร์มก็อยู่ในจุดที่ดีที่สุดเหมือนกัน ด้วยนักเตะที่มันมั่นใจ ด้วยการเล่นของโค้ชที่ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครไม่มีโค้ชคนไหนไม่มีทีมไหนที่แก้ทางได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยไม่ใช่ว่าอาร์เซนอลจะแก้ทาง แท็กติกของสเปอร์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันจะมีแค่บางช่วงเว้ยที่มันแก้ได้ ความมั่นใจของนักเตะแม่งก็สำคัญเหมือนกัน เล่นในบ้านก็สำคัญเหมือนกันอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สเปอร์ได้เปรียบของลิเวอร์พูลเพราะว่าเล่นในบ้าน ส่วนมาทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยกูถามหน่อยใครที่มัน ยิงลิเวอร์พูลนำก่อน หนึ่งศูนย์ เนี่ย แม่งต้องเสียใจทุกคนว่ะ เออจริงไหมไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นอ่า เลสเตอร์เวสต์แฮมและหลายๆทีมเนี่ย จบด้วยสกอร์โดนยิง ไปหลังเกมสามลูกทุกทีม สามหนึ่ง สามหนึ่ง มาห้านัดติดเนี่ย ถามหน่อย ถ้าเกมนี้สเปอร์ยิงนำก่อนทุกคนจะคิดว่าไง ล้อเล่นล้อเล่น ผมมองว่าเกมนี้น่าจะสู้กันดุเดือด และผมมองว่าจุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยคือโซบอสไลน์กับแม็กอลิสเตอร์ แม็กอลิสเตอร์ไม่เท่าไหร่แต่โซบอสไลน์เนี่ยไอ้เชี่ย เจอหลาด วี สอง วะเนี่ยเล่นโคตรโหดเล่นโคตรเหมือน ไม่ได้เด่นไปทางด้านยิงไม่ได้เด่นไปทางด้านจ่าย แต่มันสมดุล เหมือนเจอหลาดเลย อันนี้ต้องยกว่าเจอหลาดสองถึงแม้ว่า มันจะเพิ่งมัน มันมันจะเพิ่งเล่นได้แค่ห้าเกมก็เถอะ ส่วนสเปอร์เนี่ยแม่งก็โหดเหมือนกันว่ะผมมองว่าเกมนี้น่าจะสู้กันเดือดแต่ผมมองว่าท้ายที่สุดแล้วอะ ลิเวอร์พูลน่าจะมีความเหนือกว่าเล็กๆลิเวอร์พูลนะ ถ้าทางด้านของเทนเนี่ยตอนนี้มันรอเช็คความฟิตใช่ปะถ้าได้เทนกลับมาเนี่ย ผมมองว่าแทนที่เนี่ย น่าจะมีบทบาทกับทีมพอสมควรไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลแนวลึกแนวยาวแนวสั้นแนวอะไรก็ตามเถอะไอสัตว์ มุกอีกแล้ว เออ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลในแนวลึกหรือว่าการที่มันมีมิติในเกมรุกเนี่ย ผมมองว่านี่คือจุดเด่นสำคัญของ ลิเวอร์พูลเหมือนกันนะที่มีเทนถ้าเทนกลับมาเช็คความฟิตทันนะแต่ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ทันก็มีโกเมสอยู่ที่เล่นแบ็คขวา โรเบอร์สันแบ็คซ้าย ฟันไดมาติฟก็คู่กันเหมือนเดิม วันนี้ผมอยากเห็นแม็กอลิสเตอร์คืนฟอร์มเหมือนกันนะถึงแม้ว่าหลายๆเกมที่ผ่านมามันไม่ได้แย่มากแต่ว่าการเล่นเนี่ยยังอยู่ยังดู ไม่เข้าข่ายว่าดีเท่าไหร่ผมอยากเห็นแม็กเอสเตอร์วันนี้เล่นดีเหมือนกัน ส่วนตัวผมผมมองว่าลิเวอร์พูลเฉือนได้ว่ะ ไม่ว่าไม่ใช่ว่าสเปอร์แม่งไม่ดีนะเว้ยแต่ผมมองว่าความเฉียบขาด ในการเล่นเกมรุกของซาร่านุนเยสดีอาร์ตเนี่ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ดีเลยนะของลิเวอร์พูลที่จะเอาชัยชนะกลับคืนสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญและโซบอสไลเนี่ยดูจับตาทุกคนจับตาดูให้ดีเลยนะว่าโซบอสไลเกมเนี้ยเกมที่มันใกล้จะเล่นเนี่ยจะมีบทบาทกับทีมโคตรเยอะรอดูได้เลย เออรอดูได้เลยโซบอสไล ไอ้เชี่ยกูบอกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์เกมรุกไม่ว่าจะเป็นการเข้ามารับบอลไม่ว่าจะเป็นการคอยตัดเกมโซบอสไลวันนี้น่าจะโดดเด่น ไม่เชื่อนะ ถ้าไม่เชื่อรอดูได้เลยแต่ถ้ามันไม่เป็นความจริง ก็ขอโทษแล้วกัน แหมทุกคนนึกว่านึกว่าจะจริงจังใช่ป่ะอ่ะโอเคย้อนกลับมา ส่วนทางด้านของสเปอร์เนี่ย ซนผมมองว่าฟอร์มแม่งก็ยังดีแล้วก็ยังอยู่ในระดับท็อปตลอดแล้วซีซั่นนี้แม่งเล่นโคตรดี เออทางด้านของสเปอร์เนี่ยผมมองว่ามาตาซากับทางด้านของบิซูมาเนี่ยน่าจะเป็นคนบิวอัพเกมและเป็นคนคอยตัดเกมคุมเกมคุมจังหวะ tempo ของทางฝั่งของสเปอร์ได้ดีเลย ส่วนแมดิสันนี่ก็โอ้โหคอยทำเกมไป คอยสร้างสรรค์โอกาสให้ทางด้านของซอนฮึงมิน ไม่งั้นก็ดิชาลิซอน แต่ แต่นะแต่ สิ่งที่น่าพึงระวังของสเปอร์ในเกมนี้คือกองหลัง ก็คือทางด้านของอูโดกี้ ที่นัดที่แล้วก็ยังเล่นไม่ดีเท่าไหร่ ผมผมยังมองว่าอูโดกี้เนี่ยยังดูแบบหลุดๆเหมือนกันนะ เออผมมองว่าอย่างนั้นนะสำหรับอูโดกี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ น่าจับตามองเหมือนกันว่าเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลที่เกมรุกเขาเนี่ยโอ้โหดีอาร์ตนูนเยสซาร่าเนี่ย จะต้านทานไหวไหม อันนี้มันเป็นจุดที่น่าสงสัยเหมือนกันนะ เออผมก็คิดว่าแบบนั้นนะครับ เอาเป็นว่ารอดูแล้วกัน ว่าวันนี้ ลิเวอร์พูล ทีมที่โหดเหี้ยมเจอกับสเปอร์ทีมที่ยุคนี้พอสเตโกคูเนี่ยมันไม่ธรรมดาเนี่ย มันไปเจอกันแล้วจะมันขนาดไหนส่วนตัวผมผมมองว่าลิเวอร์พูลอาจจะเฉือนได้ สองหนึ่ง ไม่รู้นะแล้วแต่ทุกคน <laughs> ผมไม่ได้เป็นแฟนทีมไหนดูดิก็ดูดิเสื้อเนี่ยเป็นแฟนเชลซี ไม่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 ได้เป็นแฟนทีมไหนนะแต่ส่วนตัวผมผมมองว่า ลิเวอร์พูลมีโอกาสเฉือนได้นะครับโอเคประมาณนี้นะ